สวัสดีครับผมปอนจากช่อง Log In นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ silom นะครับ จะ ไปกินข้าวขาหมูเจ้าดังที่ชื่อว่าเจริญแสงนะฮะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่แถวโรงพยาบาลเลิศศิลป์นะครับ ตรงแยกบางรักนะฮะ เดี๋ยวจะไปกิน ขาหมูเจริญแสงกัน นะครับ เมื่อกี้ลงรถไฟที่สถานี MRT silom นะครับ และนั่งแท็กซี่มา 43 บาทรถไม่ติดนะครับ เช้านี้ ก็เป็นวันตรุษจีนโอเคนี่ อันนี้รอข้ามถนนนะฮะ โรงพยาบาลเลิศศิลป์แล้วเราเดินมาที่แยกนะครับ แล้วรอข้ามถนนไปฝั่งโน้น มาแล้วนะครับ เรียกว่ากลิ่นลอยมาเลยนะฮะตอนนี้ เริ่มจากที่เนื้อหนัง ข้าวไม่เบิร์เลยไหม ครับเรียบร้อยไปแล้วนะครับกับขาหมูเจริญแสงวันนี้นะครับเมื่อกี้ สั่งไปทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะครับก็คือคากิ มีเครื่องใน แล้วก็ เนื้อหนังนะครับเนื้อหนังกับเครื่องในนี่จานละ50 บาทแล้วก็ ตัวคากิ60 บาทข้าวเปล่า3ถ้วยสิริแล้ว179 บาท นะครับ179 บาทเฉลี่ย2คนก็ตกอยู่ที่ คนละ90 บาทนะครับ90 บาทรสชาติอย่างนี้ผมว่าโอเคนะ ถือว่าคุ้มค่านะครับ ผมว่าจุดเด่นเท่าที่ผมรู้สึกนะผมว่าเป็นรสที่ผมไม่เคยกินที่ไหนนะรสนี้ ที่ประทับใจอีกอย่างก็คือตัวเครื่องในครับ เครื่องในตัวนี้เนี่ย ที่เนี่ยมันมีตับด้วยผมไม่ค่อยเห็นร้านขาหมูที่ไหนมีตับ ขายนะ ไม่ค่อยใส่ตับลงไปด้วยนะส่วนไส้ปกติจะเป็นไส้ใหญ่ๆที่นี่ก็เป็นไส้แบบไส้เล็กๆนะฮะตัวจานเครื่องในผมชอบมาก นะครับส่วนตัวคากิก็โอ้โห ละลายนุ่มเนียนเนียนตัวหนังก็กรึบกับนิดหน่อยนะฮะ ส่วนเนื้อหนังผมว่า มาทั้งทีนะอย่าสั่งแค่เนื้อหนังเลย เนื้อหนังแบบ ก็อาจจะ มันก็เหมือนกับในขาหมูทั่วไปแหละ แต่ถ้ามาทั้งทีอ่ะก็สั่งเป็นคากิสั่งเครื่องในหรือแบบ ล่อขาทั้งขาเลยก็ได้ก็น่าสน นะครับ อ๋อใช่ครับอีกอย่างหนึ่งที่ลืมบอกไปนะฮะก็คือตัวกลิ่นครับ กลิ่นยาจีนเนี่ยถ้าใครไม่ชอบกลิ่นยาจีนเนี่ยผมว่าโอเคเลย พวกเครื่องพะโล้เครื่องยาอะไรเงี้ยแบบ ได้กลิ่นน้อยมากหรือแทบไม่ได้กลิ่นเลยฮะก็เลยอ๋อเข้าใจแล้วทำไมคนจึงชอบกันจึงรู้สึกว่าโอเค แล้วถ้าเกิดใครมาช่วงนี้ผมแนะนำเลยนะเพราะว่า นักท่องเที่ยวน้อย นะครับพอนักท่องเที่ยวน้อยเนี่ยเราก็ไม่ต้องแบบ มาต่อคิวยาวแล้วก็ พอไม่ต้องต่อคิวยาว เราไม่ต้องรีบมาแต่เช้ามากนักนะฮะเพื่อที่จะได้กินของอร่อยให้ครบๆเนี่ยอย่างวันนี้ผมมาถึงนี่สักประมาณแบบ 9 โมงเนี่ย 9:30เนี่ย ก็ผมได้กินทุกอย่างอย่างที่ต้องการนะครับ ก็ถือว่าโอเคเพราะว่าผมเห็นในรีวิวเนี่ยเขาบอกว่า คากิเนี่ยบางครั้ง 8 โมงเช้าหมดแล้ว ผมก็แบบโอ้โหมันขายดิบขายดีจังวะ นะครับก็สนใจก็มาลองกันได้นะครับที่ขาหมูเจริญแสงตรงแยก บางรักนะครับแถว silom นี่เองนะฮะ รสชาติโอเคเลยแหละดีเลยแหละนะครับแล้วคราวหน้าจะพาไปที่ไหนยังไง เดี๋ยวติดตามกันอีกทีทางช่อง Wlog in สำหรับวันนี้ผมบอลลาไปก่อนสวัสดีครับ